สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋ม แอนด์แฮปปี้เวอร์ มื้อนี้อยากกินแกงหน่อนะคะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ยามแล้งก็สิมีแหนงนี่แหละค่ะ แม่ยิ้มก็จะเก็บเอาแหนงหน่อไม้นี่นะคะ ไปแกง คืออยากกินแกงค่ะ ตัวนี้เราจะเอาไปทุบๆ เอานะคะ หลายเลยค่ะ อันนี้แหนงนะ เราก็เก็บหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ ได้คู่หนึ่งเต็มๆ พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแกงกันเลยนะคะ แซ่บขนาด ค่ะ แกงหน่อไม้เราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกินกันเลย เดี๋ยวนางยิ้มสิกินเพื่อทุกคน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วค่ะ เป็นบรรยากาศข้าวแลง เดี๋ยวจะกินเพื่อทุกคนเลยนะคะ